ถ้าย้อนกลับไปใช้ชีวิตในยุคกลางได้เนี่ยเพื่อนๆจะแต่งตัวยังไงกันฮะ เสื้อเกราะ ถือดาบ ถือโล่ หรือว่าเป็นพลธนูดี แต่ไม่ว่าจะแต่งตัวยังไงก็ตามนะครับ สิ่งที่แอร์จะแนะนำให้เพื่อนๆพกไปด้วยเนี่ยก็คือที่อุดจมูกหรือว่าตัวกรองอากาศฮะ เพราะว่ามันจะอบอวลไปด้วยกลิ่นอะไรตุๆทั้งนั้นเลย รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆมาย้อนยุคไปกับซีรีส์จังไรไดอารี่กันอีกแล้ว ซึ่งถ้าใครชอบดูหนังอัศวินและมีความคิดที่อยากจะไปเกิดในยุคนั้นแล้วก็อาจจะต้องคิดใหม่ เพราะว่าเรื่องราวในวันนี้คือ 5 ความจังไรในยุคกลางของอังกฤษ ส่วนใครที่กำลังกินข้าวกินปลาอยู่นะฮะ ก็เช่นเคยจังไร alert วางอาหารลงตรงนั้นให้หมดก่อน อันดับ 5 แพทย์ใช้จุดๆๆในการรักษาทุกโรค ยุคกลางนะครับก็ต้องมาคู่กับอัศวินที่ใจกล้าไปไฟแบบไม่กลัวตายใช่ไหมฮะ และแน่นอนในการต่อสู้ทุกครั้งเนี่ยก็จะต้องมีคนที่ได้รับบาดเจ็บ แพทย์ต่างๆนะครับก็จึงต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอ แน่นอนว่ายูกยาอะไรเนี่ยก็จะต้องพร้อมด้วย ซึ่งสิ่งที่แพทย์เหล่านี้ต้องทำเนี่ยก็คือต้องดื่มน้ำเยอะๆฮะ เพราะว่าทันทีที่มีคนถูกฟัน แพทย์นะครับเขาก็จะวิ่งไปแล้วก็ควักงวงของเขาออกมา หลังจากนั้นก็ฉีดน้ำอมฤตสีเหลืองอ๋อยราดลงไปบนบาดแผลนั้น ในยุคกลางนะครับฉี่ยังสามารถใช้รักษาได้แทบทุกโรคเลย ไม่ว่าจะเป็นแผลฟกช้ำพุพองตุ่มหนองพองก้าวนี่เขาเรียกว่ายาบัวหิมะฝรั่งเลยใช่ไหมเนี่ย แพทย์เนี่ยจะพุ่งเข้าไปแล้วก็เอาน้ำฉี่เนี่ยรดคนนั้นแบบไม่เกรงใจเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะดูน่าขยะแขยงนะฮะ แต่มันก็มีส่วนที่เป็นความเป็นจริงอยู่บ้างนะ คือว่าแอมโมเนียในปัสสาวะของคนเรานะครับ มันจะมีฤทธิ์ในการป้องกันไม่ให้ติดเชื้อโรค อันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่เขาก็ทำกันทุกชนชั้นเลยในยุคนั้นนะ มีบันทึกถึงขนาดว่าหมอหลวงที่ทำการผ่าตัดให้กษัตริย์นะครับ เขาก็มักจะนำเครื่องมือผ่าตัดของพวกเขาเนี่ยไปฆ่าเชื้อโรคในน้ำปัสสาวะจริงๆ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอยู่แค่อังกฤษเท่านั้นนะ แต่แพร่ไปทั่วยุโรปเลย โดยเรื่องที่บ้าบอที่สุดที่แอดเคยได้ฟังมานะฮะก็คงไม่พ้นเรื่องของนายแพทย์ชาวอิตาเลียนคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าเลโอนาร์โด ฟิโอราวานติ ผู้ที่ใช้ปัสสาวะเพื่อช่วยชีวิตทหารที่จมูกเขาเนี่ยถูกตัดขาดในการสู้รบ ในเรื่องนะครับบอกว่าทันทีที่แพทย์คนนี้ได้เห็นว่าทหารเนี่ยได้ถูกตัดจมูกออกนะครับเขาก็ไม่รอช้า วิ่งตรงเข้าไปเก็บซากจมูกที่กองตุ้มเป๊ะในกลองโคลนเนี่ยแหละ เสร็จแล้วก็เอามันขึ้นมาปัดฝุ่น แล้วก็ฉีดน้ำสีเหลืองอำพันเนี่ยเข้าไปที่จมูกนั้น ก่อนที่ต่อมานะครับเขาจะนำซากจมูกนั้นเนี่ยมาเย็บคืนให้กับทหารเช่นเคย ซึ่งจมูกเขาเนี่ยก็สามารถใช้การได้เหมือนเดิมนะ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าที่ทหารคนนั้นสามารถมีจมูกเอาไว้ใช้หายใจได้อยู่ เป็นเพราะว่าน้ำอมฤตจากแพทย์คนนั้นหรือเปล่า แต่แม่เหตุการณ์น่าเสียวน่าขวานซะขนาดนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ถ้ามีใครจะเอาน้ำอมฤตมาช่วยชีวิตเพื่อนๆงี้เพื่อนๆจะเสี่ยงกล้ารับน้ำนั้นไหม อันดับ 4 มีอะไรอยู่ใต้พื้นบ้าน นอกจากเสียว่าคุณจะเป็นคนรวยนะครับ บ้านของคนยุคกลางส่วนใหญ่น่ะจะไม่มีพื้น อันนี้ไม่ใช่ว่าพวกเขาเดินบนอากาศอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรมาปูที่พื้นนะคือใต้เท้าของพวกเขาเนี่ยจะเปื้อนดินอยู่ตลอดเวลา และถ้าหากผู้คนส่วนใหญ่มีเวลาหน่อยเนี่ย เขาก็จะหอบเอากองหญ้ากองฟางเข้ามาวางกองทับๆกัน เพื่อให้มีความสะดวกสบายแก่เท้าที่จะเหยียบลงไปฮะ และด้วยการคุมพื้นดินแบบนี้นี่เองก็จะทำให้บ้านของพวกเขาเนี่ยอบอุ่นแล้วก็น่าอยู่มากขึ้น แต่นั่นก็อาจจะเป็นเพียงแค่ตอนแรก ๆ เท่านั้นฮะ เพราะหลังจากที่พวกเขาได้ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ยจากการใช้ชีวิตที่เร่งด่วนตื่นเช้ามาก็ต้องลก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 ออกไปทำนา เย็นก็ต้องลกลกลกรีบกินแล้วก็รีบนอน ดังนั้นนะครับเศษเศษอาหารอะไรที่พวกเขากินเนี่ยมันก็จะตกรวมอยู่ในกองฟางเหล่านี้ ซึ่งคงจะเห็นภาพนะว่ามันจะน่าขยักแขยงขนาดไหน กระดูกไก่ที่ตกลงไปนะครับ มันก็จะมุดมุดมุดลงไปใต้ฟาง ขนาดบ้านเราที่พื้นเรียบๆเนี่ยแค่ทำน้ำแกงหกนี่ยังตาเหลือกมองบนกันเลยทีเดียว แล้วกับพื้นฟางล่ะก็ <laughs> สิ่งที่คนส่วนใหญ่ในยุคกลางยุคนั้นทำนะครับ ก็คือจะเก็บของที่มันตกอยู่แค่ด้านบนขึ้นมาฮะ ส่วนไอ้ที่มันตกลึกขนาดแทรกกองฟางหนีแล้วก็ช่างหัวมันนะ และนี่เองมันก็เลยเหมือนกับเป็นการล่อแขกที่ไม่ได้รับเชิญชั้นดี ทีนี้แหละฮะไม่ว่าจะหนูเอ่ยแมลงเอ่ยพอมันได้กินอาหารบูดเน่าพวกนี้นะก็แห่กันเข้ามาทำรังใต้กองหญ้าพวกนี้ ซึ่งก็คิดสภาพดูนะว่าเปิดกองฟางไปเนี่ยจะมีตัวอะไรวิ่งยั้วเยี้ยเต็มเลย เรื่องนี้นะครับก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าขนลุกสำหรับเรายุคนี้เท่านั้นนะ มีการบันทึกจากผู้มาเยือนชาวดัชคนหนึ่งนะครับ เขาบ่นว่าบ้านของชาวอังกฤษน่ะเป็นเหมือนกับแหล่งเพาะเชื้อชีวภาพ ซึ่งเกิดจากการหมักหมมเน่าของหยดเบียร์เศษปลาคราบอ้วกซากอึมาแล้วก็สิ่งที่น่ารังเกียจต่างๆ มากมาย ซึ่งพวกเขาน่ะไม่อยากจะนึกถึงมันอีก แต่ที่แย่ที่สุดนะครับก็คือในสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านธรรมดาจะไม่มีแม้กระทั่งอะไรที่จะมาปูพื้น ดังนั้นเนี่ยเตียงเขาก็จะไม่มีด้วย ทุกๆ คืนเวลาพวกเขาต้องล้มตัวลงนอนเนี่ยเขาก็จะต้องนอนกับกองเศษซากหมักหมมอาวุธชีวภาพที่หมักมานับทศวรรษอยู่ใต้พื้นฟางเหล่านี้ นอกจากนั้นนะครับ พวกหญ้าเนี่ยมันก็ยังเป็นสิ่งที่ล่ออะไรได้อย่างด้วย ก็คือไฟนั่นเอง ถ้าเศษอาหารตกลงไปคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะ แต่ถ้าไฟตกลงไปนี่คือมอดม้วยกันทั้งบ้านเลยทีเดียว อันดับ 3 เมื่อโรคระบาดเกิดขึ้น แพทย์จะบอกให้จุดจุดจุดทุกวันนี้นะครับเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าการล้างมือเนี่ยเป็นการทำความสะอาดร่างกายที่จะขจัดเชื้อโรคออกไป ยิ่งช่วงที่มีโรคระบาดแบบนี้แล้วก็เรียกว่าล้างมือกันแทบมือเปื่อยเลย เชื่อหรือไม่ครับว่าในยุคกลางช่วงต้นๆเนี่ยการอาบน้ำก็ถือเป็นสิ่งที่พวกเขาปฏิบัติกัน และเขาก็ทำได้ดีเสียด้วย พวกเขานะครับจะขัดสีฉวีวรรณซะจนสะอาดเอี่ยมอ่องเลย แล้วก็ทำซะเป็นประจำเสียด้วย ตั้งแต่คนรวยที่จะมีคนหอบน้ำมาใส่ในอ่างจนกระทั่งคนจนที่เขาวิ่งไปที่ลำธารแล้วก็ชำระล้างตัวเองบ้าง แต่ว่าทุกอย่างนั้นก็ต้องเปลี่ยนไปหลังจากที่โรคระบาดได้เข้ามาโจมตียุโรป เมื่อชาวยุโรปต้องเผชิญกับโรคระบาดหลายครั้งนะครับ พวกเขาก็คิดขึ้นมาได้ว่าการอาบน้ำนั้นก่อให้เกิดโรค อาจจะเป็นไปได้ว่าคนของพวกเขานะฮะเห็นว่าน้ำมันสกปรกหรือว่าอะไรก็ตามนั่นแหละก็ทำให้ผู้คนเกิดอาการตื่นกลัวไม่กล้าที่จะอาบน้ำเลยเหมือนกับทุกวันนี้ที่หลายๆคนเนี่ยกลัวปุ่มลิฟต์หรือกลัวกลอนประตูฮะประมาณว่ามันจะต้องมีเชื้อโรคแห่งความตายแปะอยู่บนนั้นอะไรอย่างนั้นเลย ในตอนนั้นนะครับหมอบางคนก็เริ่มประกาศว่าที่โรคระบาดมันร้ายแรงแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าคนอาบน้ำกันมากเกินไปการอาบน้ำน่าจะทำให้รูขุมขนมันเปิดกว้างขึ้นร่างกายจะอ่อนแอรับเชื้อโรคได้ง่ายพวกเขานะครับก็จะเริ่มสั่งให้คนเนี่ยหยุดอาบน้ำบางที่เนี่ยก็ถึงกับสั่งให้คนเนี่ยเลิกล้างหน้าเลยทีเดียว และผลจะเป็นยังไงนั่นแหละฮะก็นึกถึงตอนที่พวกฝรั่งเขาออกมาประกาศว่าถ้าใครไม่ป่วยก็ไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากนั่นแหละฮะตายกันเป็นใบไม้ร่วงแบบนั้นเลย และเมื่อไม่อาบน้ำนะครับแน่นอนสิ่งนี้ต้องตามมาก็คือพวกเห็บเหาหมัดไรพอมาบวกกับสภาพบ้านที่ไม่ค่อยจะได้ทำความสะอาดกันอยู่แล้วทีนี้แหละถึงแม้ว่าใครจะไม่ป่วยก็ตามนะครับก็จะมีพวกปรสิตเหล่านี้เนี่ยมาประดับเป็นเครื่องประดับกายเลยทีเดียวที่เรียกได้ว่าสมัยนั้นเนี่ยจะมีกันแทบทุกคนซึ่งคนในยุคนั้นนะครับเขาก็ไม่ได้รังเกียจพวกนี้ด้วยนะถึงกับสรรเสริญสิ่งเหล่านี้ด้วยซ้ำไปยกย่องให้มันเป็นไข่มุกของพระเจ้าเลย อันดับ 3 การทำคลอดที่สุดสวิงริงโก้ การคลอดลูกนะฮะมันก็ไม่เคยเป็นเรื่องที่สนุกเลยไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามเหล่าแม่ๆเนี่ยคงรู้ดี แต่คุณก็อาจจะใจเย็นใจชื้นขึ้นถ้าหากรู้ว่าการแพทย์ของเราทุกวันนี้เนี่ยมันมีความรู้ขึ้นเยอะเพราะในสมัยก่อนนะครับความเสี่ยงจากการตายในการคลอดลูกเนี่ยมันก็มีสูงมาก มันเกิดมาจากที่ว่าแพทย์ต่างๆนะครับเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรคือปัจจัยที่ทำให้คนเหล่านั้นตายดังนั้นสิ่งที่พวกเขาทำได้นะครับก็คือพึ่งพาพลังแห่งพระเจ้าแล้วก็อำนาจที่มองไม่เห็น โดยตอนที่เหล่าแม่ๆในยุคกลางจะเบ่งลูกคลอดออกมาอืดๆเนี่ยนะฮะเหล่าพระและหมอตำแยก็จะลงมานั่งล้อมรอบคุณแม่ที่ท้องคนนั้นเลยเสร็จแล้วก็จะประนมมือสวดอ้อนวอนขอปาฏิหาริย์ต่อพระเจ้าให้เด็กคนนั้นเนี่ยสามารถออกมาได้โดยการปราศจากการตายไม่ว่าจะจากแม่หรือจากลูกก็ตาม หรือบางครั้งเนี่ยถ้าอำนาจจากการอธิษฐานมันดูอาจจะไม่แรงเท่าไหร่พวกเขาก็จะหาอะไรมาช่วยเสริมทั้งที่มันไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้นะอย่างเช่นการทาถูน้ำมันจากดอกกุหลาบให้ดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมจากน้ำตาลน้ำส้มสายชูเอาเพชรนิลจินดาอัญมณีต่างๆเนี่ยมาแปะไว้อยู่ตามร่างกายของคุณแม่ที่ท้องคนนั้นเพราะเชื่อว่ามันจะมีพลังอะไรวิเศษหลังจากที่ได้แปะลงบนตัวนั่นแหละ จนกระทั่งเอาของวิเศษทางศาสนามาให้คุณแม่ได้กำเอาไว้นะฮะ ซึ่งตอนที่ลูกๆของกษัตริย์เฮนรี่ที่3กำลังจะเกิดขึ้นมาเนี่ยก็มีรายงานว่าพระนะครับเขาได้นำเข็มขัดวิเศษมาให้พระราชินีถือฮะและพระราชินีเนี่ยก็บีบเข็มขัดแล้วก็กรีดกรีดกรีดบอกว่าถ้าฉันรอดไปได้นะฉันจะไปอุดหนุนสติกเกอร์ลาย FN Diary แล้วเธอก็เบ่งออกมาฮะ แต่นั่นก็ยังไม่ใช่วิธีที่แปลกที่สุดเท่ากับวิธีนี้ฮะ คือการเอาอุนจิมาละเลงตรงทางที่เด็กจะออก พวกเขานะครับจะนำยาพอกที่ทำมาจากงาช้างบดผสมกับอุนจิของนกมาละเลงบริเวณปากถ้ำ แล้วก็อธิษฐานราวกับว่ามันจะเป็นการเพิ่ม buff ให้กับ item เหลวๆที่แปะอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ซึ่งก็ไม่มีใครอธิบายสาเหตุนะฮะว่าเขาทำไปเพื่ออะไร แต่ก็เอาเป็นว่าพวกเขาก็ทำกันอย่างแพร่หลายเลยทีเดียว และถ้าหากพวกเขาทำกันอย่างสุดความสามารถแล้วมีคนตายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือแม่นะครับ สิ่งที่พวกพระเหล่านี้จะทำก็คือ อธิษฐานนะฮะ เพื่อ และอันดับสุดท้ายอันดับหนึ่งวิธีการคุมกำเนิดแบบเข็มขัดสั้นคาดไม่ถึง และน้ำมันพราย ยุคกลางนะครับนับว่าเป็นยุคที่การคุมกำเนิดหรือการทำแท้งเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ถูกคาดหวังว่าจะไม่มีใครทำกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดธรรมชาติ แล้วก็เชื่อว่าอาจจะเป็นบาป เพราะพวกเขาเนี่ยเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงไม่ปลื้ม ดังนั้นนะครับเหล่าคนธรรมดาทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครที่อยากจะมาทำอาชีพนี้กัน แต่มันก็มีตลาดมืดฮะ คือเมื่อใดก็ตามที่มีคนอยากจะคุมกำเนิดนะครับ พวกเขาเนี่ยก็จะไปหาชายหรือหญิงแก่ๆที่จะเรียกตัวเองว่านักเวท เพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์คุมกำเนิดจากผู้คนเหล่านี้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ถุงยางหรือว่ายาคุมอะไรนะฮะ สิ่งที่พ่อหมอแม่หมอเหล่านี้มีขายให้ก็คือเครื่องรางที่เขาได้ปลุกเสกมันขึ้นมาฮะ โดยพวกเขาอ้างว่ามันจะมีอำนาจวิเศษที่สามารถทำให้บุคคลเหล่านั้นเนี่ยไม่ท้องได้ เครื่องรางที่ว่านะครับก็จะมีความหลากหลายแล้วแต่ความครีเอทีฟของพวกพ่อหมอแม่หมอเลย ตั้งแต่จุดสองห้อยของตัว weasel ซากสัตว์ต่างๆ ชิ้นส่วนหรือว่าร่างของเด็กทารกที่เสียชีวิตก่อนกำเนิด ซึ่งมองยังไงมันก็ไม่น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมทางเพศได้เลยนะ เอ๊ะ แต่ว่าถ้าเอามาใช้ทุกวันนี้ก็ไม่แน่นะ คือถ้ามีผู้หญิงคนไหนคล้องเครื่องรางเหล่านี้เอาไว้ที่คอแล้วก็พวกเธอคงจะไม่ท้องในเร็ววันนี้แน่ เพราะว่าแฟนของพวกเธอเนี่ยก็อาจจะหมดอารมณ์อบจมะขึ้นหลังจากที่เห็นเครื่องรางเหล่านี้เลย นอกจากยาคุมนะครับ พวกพ่อหมอเหล่านี้เนี่ยเขาก็ยังขายยาเสน่ห์ด้วย ซึ่งมันก็มาแนวคล้ายๆกับอุปกรณ์คุมกำเนิดนะฮะ เพราะว่าพวกมันได้ทำมาจากถ่ายที่อะไรเอ่ย ชิ้นส่วนที่เหลือมาจากการทำแท้งครับ โดยเหล่าพ่อหมอแม่หมอเนี่ยจะเอาไฟไปลนพวกซากเด็กเหล่านี้ให้มันมีน้ำมันออกมา เสร็จแล้วก็จะนำมันมาบรรจุขวดเป็นน้ำมันยาเสน่ห์ My God นี่นึกว่าน้ำมันพรายมีแค่บ้านเรานะเนี่ย ฝรั่งเขา advance กว่าเราอีก นี่มันน้ำมันพรายที่ทำมาจากกุมารทองเลยทีเดียวนะเนี่ย ส่วนวิธีการใช้นะครับก็แตกต่างจากบ้านเรานิดหน่อยนะ คือบ้านเราจะเอาไปทาใช่ไหม ซึ่งก็น่าขนลุกขนพองแล้วนะ น้ำมันจากศพมาทาตัวเนี่ย แต่บ้านเขานะครับให้กินเลย จะเป็นไปได้หรือไม่ว่านี่คือสาเหตุที่โรคระบาดได้แพร่ไปเร็วในยุโรปซะขนาดนี้ ถ้าอยากรู้เรื่องราวจังไรที่ไม่มีสอนกันในห้องเรียนแบบนี้อีกก็เข้าไปฟังกันได้ที่ playlist จังไรไดอะรี่นะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย